ม เอาดิผมว่ามีมาสด้าก็ว่ามี มีหมดแหละงั้นรถญี่ปุ่นก็กลับมาเว้ย <laughs> อย่าเพิ่งหนีไปไหนอยู่เมืองไทยกันก่อนอยู่เมืองไทยกันก่อนมาดูพี่จงพี่จีนก่อนดูล้างลากไส้ถึงเวลาลงสนามจริงก่อนสนามจริง half แรกมาแล้วนี่ half หลังคุณ ครึ่งหลังผมเชียร์ญี่ปุ่นน่ะเอาดินี่ half หลังผมเชียร์แล้วเดี๋ยวมันจะมีเบอะบะมาเรื่อยๆนะพอแม่งพังมันตั้งกับแม่มันที่จีนแล้วหัวใจคุณไม่สลายเหรอ เมื่อเธอเดินไปกับเขาอ่ะเออถ้าถ้าผมจะซื้อจีนตอนนี้นะผมต้องเอาเบอร์หนึ่งผมต้องซื้อ บี วาย ดี เพราะผมเชื่อมันมีอะไร เออเพราะผมเชื่อแต่เจ้าอื่นผมไม่แน่ เจ้าอื่นผมไม่แน่แล้วใจเขาไม่ป๋าด้วยไงมันต้องลงทุนทำ spare part ต้องลงทุนทำฝ่าย service ต้องลงทุนกำไรไม่เยอะแต่ต้องมีมันเป็นของที่มาคู่กันกับแบรนด์ ไม่ใช่ออกไปว่าเฮ้ยขับแบรนด์นี้เสียซ่อมไหนและต่อไปจะเป็นยังไง มันต้องไปแบบนี้นะครับแต่แต่ไปยากว่ะลักษณะมันซื้อมือถืออะ มือถือถามจริงตอนนี้ถ้าคุณจะไปซื้อ คุณจะไปซื้อ iPhone สิบอ่ะมันจะ ใครจะซื้ออ่ะ <laughs> ใช่ป่ะ ไอ iPhone ใหม่มันลดราคาดิคุณจะไปซื้อ iPhone สิบหรอก็คงไม่อะครับ คุณวิทูลบอกว่าจีนไม่สนครับรถไฟฟ้าทุนต่ำ แพงที่แบตรถออกรุ่นใหม่บ่อย เนี่ยเหมือนซื้อมันจะกลายเป็นรถกอล์ฟอ่ะแต่ถ้าถามผมจะให้ผมไป ผมยอมนิ่งๆก่อนดีกว่าว่ะเดี๋ยวตลาดเริ่มกลับตัวผมว่าไฮบริดเริ่มมาเครื่องสันดาปยังไงก็ต้องเอาไว้อะเครื่องสันดาปยังไงก็ต้องเอาไว้จะไฟฟ้าร้อย value ไม่มีตอนนี้ value รถยนต์ไม่มีแล้วนะ ต่อให้เป็นรถยี่ห้ออะไรก็ตาม value ไม่มีแล้วหมดแล้วหมดไปแล้วด้วยนะครับตอนนี้รถที่ผมขับเนี่ยก็คือ ผมไม่ขายแต่ผมจะ maintenance ไปเรื่อยๆเพราะขายไปก็ไม่ได้ที่อะไรอ่ะอืม maintenance ไปเรื่อยแล้วก็ซื้อรถใหม่อ่ะตอนนี้ซื้อรถแบบซื้อทิ้งอ่ะพูดง่ายๆซื้อให้ต่ำที่สุดอ่ะแล้วก็ขับทิ้งอ่ะหาแค่หาที่จอดรถให้มันอ่ะ คือถ้ามันมีที่จอดรถก็ซื้อบ้านเพิ่มอ่ะรอขายบ้านรอขายรถก็ขายไปเรื่อยๆอ่ะเออมันเป็นลักษณะแบบนี้แล้ว มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วครับอ่ะนี่ก็เป็นแบบเรื่องมาเล่าให้ฟังกันเนาะเรื่องจากดูรถไฟฟ้ามาดูทรงแล้ว ญี่ปุ่นเขาวางรากฐานมันมานานแล้วครับ พี่จีนเข้ามาพี่จีนเซแล้วผมว่าครึ่งหลังพี่จีนเซแล้ว ผมว่าเซแล้วผมว่าไปปลายแก้เกมไม่ได้ด้วยนะต้องกลับไปใหม่อ่ะต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่ผมว่านะต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่หรือไม่ก็ เออขายบริษัทให้ให้ให้ บี วาย ดี Take อ่ะ แล้วจบจบกันไปอ่ะ แล้วจบจบกันไปอ่ะจะไปจะไปเริ่มกับไฮบริดก็เอาอ่ะ เห็นป่ะมันล้ำหน้าไปต้องถอยกลับมามันวิ่งมันไปไม่ได้อ่ะมันไม่มีเพื่อนอ่ะ